โอเคผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้กับช่อง LANZO Channel เช่นเคยครับผมก็วันนี้เรา เล่นของกิจกรรมถังเห้าตอนแก่นะครับก็คลิปนี้ผมน่าจะได้ skin ถังเห้าเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่ามันมีอีกอันนึงคือถุง lucky bag นะครับ ซึ่งผมเปิดไปประมาณ เยอะแหละแต่ว่าวันนี้ผมเปิดไป10ใบก็ได้มาคือเป็นการ์ด SSR สุ่มการ์ด SSR เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันว่าเราจะได้ตัวอะไรนะล่าสุดที่ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดมันน่าจะได้ ใครอะถังเห้าใช่ไหม ถังเห้าประมาณนี้ ได้ถังเห้านะ แล้วผมมาดูรอบนี้ว่าผมจะได้ตัวอะไรนะครับผมถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวผมแคปไปนึงครับผมแคปก่อนแคปก่อนแคปก่อน เอาค้าง โอเค อ่ะ ลงพลังสุ่มเลยครับผมหนึ่ง สองครับ ไป ใครวะ มู่ไป <laughs> มู่ไปครับ เฮ้ยไอลูพิต้าโอเค โอเคอย่างนั้นก็ดีกว่าเอาไอ้พวกเยี่ยนพวกอะไรมาผมมีแล้วนะมู่ไป โอเคครับผม ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็น SSR แถมๆมากันดีกว่าไม่ได้นะครับ ได้อะไรก็เอาหมดแล้วครับตอนนี้ โอเคครับผม4 ดาวแล้วนะครับเรียบร้อย โอเคผมคลิปนี้ก็มีเท่านี้ผมสั้นๆนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับ